กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในโอกาสวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันแห่งความรักในวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาภายใต้การอำนวยการโดยท่านดร.จินวิภาตกัดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาท่านอาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกัดรองอธิการบดีฝ่ายบริหารได้รับเกียรติอย่างสูงที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงอันทรงคุณค่าอย่างยิ่งได้กับเพลงคนไทยรักแผ่นดินประพันธ์คำร้องโดยครูชลธีทานทองขับร้องต้นฉบับโดยคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเรียบเรียงเสียงประสานโดยครูประยงชื่นเย็นผสมเสียงโดยครูณรงค์ศิลาลิขิตและถ่ายทอดบทเพลงอันทรงเกียรตินี้โดยนายเสถียรพงษ์จันทิคมเพื่อเป็นการแสดงความรักและความสามัคคีของพวกเราชาวไทยทุกคนขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรติกับวงดนตรีลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาได้โปรดเข้ามารับธงชาติไทยแล้วโบกสะบัดตามจังหวะเสียงเพลงตลอดการโชว์ของพวกเราเพื่อสร้างพลังอันยิ่งใหญ่รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้และขอเชิญพบกับโชว์อันตรการตาในบทเพลงคนไทยรักแผ่นดินได้ณ บัดนี้ ดาบไทยหลายล้านเล่ม หักอยู่เต็มทุกตำบล ศพไทยหลายล้านคน ฝังกายตนใต้ธรณี กระดูกไทยทุกผู้นา เป็นเสาค้ำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวีดังวารีล้อมบ้าน ไท ย เลือดคน คือเลือดไทย เลือดใสๆคือเลือดทาสคนไทย ใจฉกาจไม่เป็นทาสของชาติใด สืบสานตำนานนักสู้ตามทวดหมู่บรรพไทย ไม่หวั่น ศัตรูใด ด้วยหัวใจ รักแผ่นดิน นึกถึงองค์พุทโธตั้งนะโม ขึ้นสามจบ10 นิ้ว ประนมนบซบรอยบาทองค์ผู้มิน คนไทย เราโชคดี ที่ได้มีพระเจ้า แผ่นดิน เป็นภูมิคุ้มฐานถิ่น เป็นศูนย์รวมดวงใจ ไทย เลือดคน คือเลือดไทย เลือดใสๆคือเลือดทาส คนไทย ใจฉกาจไม่เป็นทาสของชาติใด อยากรู้ ถามมาดูกตัญญู คืออะไร บางคน เป็นไรไป ไม่รู้คุณ ของแผ่นดิน เลือดคน คือเลือดไทย เลือดใสๆคือเลือดทาสคนไทย ใจฉกาจไม่เป็นทาสของชาติใด อยากรู้ ถามมาดูกตัญญู คืออะไร บางคน เป็นไรไป ไม่รู้คุณของแผ่นดิน คนไทย หัวใจไทย คือคนไทย รักแผ่นดิน อน